ท้าให้ทายดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่
ถ้าเธอมีใจกับใคร ก็อย่า ฝืนไป สัก เธอ แค่เพียงอยากให้เธอได้
อย่ามัวชักช้าเดี๋ยวจะไม่ทัน
ใจ
Honda scoopy i รุ่นฟันสีขาวแดงคันนี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้สมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยม โดนใจวัยรุ่นเด็กแนว สนุกมันรู้กัน Fun United เพราะประหยัดน้ำมันมากถึง สี่สิบเก้า กิโลต่อลิตร สะท้อนสไตล์ของคุณได้อย่างลงตัว ไฟหน้าชุดใหญ่ ดีไซน์สองโคมแบบ built-in กับ body รถลงตัวไม่เหมือนใคร ดิสเบรกหน้าลูกสูบเดี่ยวหยุดสนิทมั่นใจ สวิตช์ช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อเอาขาตั้งลง Honda scoopy i ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท แต่ราคานี้เราไม่ขาย กดดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่แล้วโทรออก กดทายราคาที่ต่ำที่สุด และไม่ซ้ำใครในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ้าคุณคิดว่าคุณทายเข้ามาถูกกว่าผม ก็กดเข้ามาเลยนะครับ ดอกจัน สี่เก้าหนึ่งสี่ รีบๆหน่อยนะครับ จะหมดเวลาแล้ว
เราท้าให้คุณทาย ดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่และง่ายๆได้ของถูก